ฝนตกสู้ลงมากระทบกระจกตึกสูง เสียงฟ้าร้องสะท้อนในความมืด คอนโดหรูเงียบกริบ มีเพียงแสงไฟสีเหลืองสลัวจากทางเดินยาวชั้น ยี่สิบ กริดกับแอนนาก้าวเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นบุหรี่ที่ยังไม่ดับสนิท ศพของด็อกเตอร์เกรียงไกรนั่งเอนหลังบนเก้าอี้ไม้ มีมีดปักกลางอก เลือดไหลซึมเปื้อนเสื้อเชิ้ตสีขาว ราวกับภาพถูกจัดไว้ กริดก้มลงตรวจ แผลตรงนี้ ลึกมาก กะเอาให้ตายทันที แอนนามองรอบๆ แต่ทุกประตูหน้าต่างล็อกจากด้านในหมด นี่มันคดีห้องปิดตายชัดๆ สายฝนสาดกระจกจนเป็นลวดลาย เสียงไซเรนรถตำรวจดังอยู่ด้านล่างข้างถนนใหญ่ แต่ในห้องนี้กลับเงียบงันเย็นเยียบ สามผู้ต้องสงสัยถูกเรียกมานั่งรอในห้องรับแขก วริษาหน้าซีดเผือด ดวงตาแดงก่ำเหมือนร้องไห้ นาทีเหงื่อผุดเต็มหน้าผากแต่พยายามทำเสียงหนักแน่น ปรเมศมือกำแน่นบนตัก ราวกับเก็บความโกรธไว้
ห้องสอบสวนเต็มไปด้วยแสงไฟนีออนสีขาวจ้า เงาของผู้ต้องสงสัยทอดยาวบนผนังซีดๆวริษานั่งบีบมือ น้ำตาคลอ ฉันอยู่กับเพื่อนคืนนั้นจริงๆ เพื่อนอาจจำเวลาไม่แม่น แต่ฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ นาทีพูดเสียงสั่น ขณะเหลือบตามองกริด ผมอยู่ทำงานจนดึก แล้วกลับทันที ไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้นครับ ปรเมศหัวเราะเยาะเสียงแหบต่ำ พวกคุณจะจับฉันก็ได้ แต่เกรียงไกรสมควรตายแล้ว เขาเล่นสกปรกกับหุ้นส่วนทุกคน ขณะทั้งสามถูกซักถาม แอนนาพลันสังเกตที่ผนังห้องเกิดเหตุ นาฬิกาหยุดที่ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ทั้งที่แพทย์ระบุเวลาเสียชีวิต ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เธอก้มลงกระซิบกับกริด มีใครสักคนจัดฉากเวลาไว้ เพื่อให้เราหลงทิศ กริดพูด งั้นฆาตกรคิดรอบคอบกว่าที่เราเข้าใจ เสียงลมแรงนอกหน้าต่างพัดเอาผ้าม่านสั่นไหว คล้ายเงาใครสักคนกำลังมองอยู่
เช้าวันใหม่ แสงแดดลอดกระจกเข้ามาเผยให้เห็นฝุ่นละอองลอยในอากาศ กริดยืนกลางห้องเกิดเหตุ พลางจ้องร่องรอยเล็กๆเหนือประตู เขาใช้ไฟฉายส่อง พบเศษเส้นเอ็นไหมเล็กๆถูกตัดขาด และขี้เทียนที่ละลายติดพื้น กริดพึมพัง นี่มันกับดัก แอนนาขมวดคิ้ว หมายถึงฆาตกรเตรียมให้มีดตกเอง กริดใช่ เขาออกไปก่อน แล้วปล่อยเวลาเป็นเพชฌฆาตแทงตัวเอง พวกเขาจำลองเหตุการณ์ มีดถูกแขวนไว้เหนือเก้าอี้ด้วยเอ็น พอเทียนไม่ขาด เอ็นก็หลุด มีดตกใส่อกผู้ตายพอดี ราวกับโชคชะตาถูกนัดหมาย กริดหันมามองนาทีตรงๆ กริด นอกจากเธอ ใครจะรู้ว่ากุญแจสำรองอยู่ที่ไหน นาทีหน้าเสีย ไไม่ใช่ผม ถึงผมรู้ตำแหน่ง แต่ผมไม่เคยคิดจะฆ่าเจ้านาย เสียงหัวใจนาทีเต้นแรงจนได้ยินชัดในห้องเงียบสนิท
ยามค่ำคืน ห้องสอบสวนเงียบสงัด แสงโคมไฟสีเหลืองส่องเพียงครึ่งหน้า วริสาร้องไห้สะอึกสะอื้น ก่อนจะตะโกนขึ้น วริสา ใช่ ฉันเป็นคนทำ ฉันเกลียดเขา เกลียดที่เขาควบคุมชีวิตฉัน แต่คำให้การของเธอกลับวกวน เหมือนคนที่ตั้งใจสร้างเรื่อง กริดจึงไตร่ตรองอย่างหนัก ก่อนจะมองไปที่คู่หูสาว จริงสิ เขานึกได้ หลายจุดที่แอนนาทำทีเหมือนค้นพบเบาะแส จริงๆ แล้วเป็นการชี้นำให้เขาคิดตาม กริดเสียงเข้ม แอนนา เธอต่างหากที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด แอนนาชะงักตาแดงก่ำกริดทำไมต้องเป็นฉัน เขาทำลายชีวิตฉัน ร่างกายฉัน ฉันสาบานว่าจะเอาคืน ไม่ว่าวิธีไหน เธอเล่าด้วยน้ำตาว่าเคยถูกเกรียงไกรทำร้ายจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด แล้วถูกทิ้งไปหาเมียสาวใหม่ เธอจึงเข้าวงการตำรวจเพื่อรอวันล้างแค้น กริดเสียงสั่น เธอใช้ความยุติธรรมเป็นข้ออ้าง แต่แท้จริงคือความแค้น แอนนา แล้วมันผิดตรงไหนกริด ฉันแค่ทำให้เขาชดใช้ เสียงประตูเหล็กปิดดังสนั่น เมื่อแอนนาถูกนำตัวออกไป เหลือกริดยืนอยู่ลำพังในห้องสลัว แสงไฟกระทบเงาใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด กริดบันทึกในรายงาน ในห้องปิดตาย ไม่มีใครรอดพ้นจากเงาของอดีตได้